สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นำเครื่องอัดฟางอินเตอร์ 430 นะครับ มาส่งลูกค้าอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ ระยะทางนะครับก็ประมาณ 470 กิโลนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงมือลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังจะทดสอบระบบนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ เราออกมาจากร้านนะครับประมาณตี 3นะครับ มาถึงนะครับก็ประมาณสัก บ่าย 2ครับได้ลองเครื่องนะครับ ก็ร่วมเดินทางนะครับ ทั้งไปแล้วก็กลับก็ประมาณ 24 ชั่วโมงพอดีนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 087-957-9453 นะครับ 093-573-2101 นะครับ ที่ตั้งของร้านอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นสุรินทร์สังขะกมที่ 19 บ้านตะเครานะครับ มีแค่สาขาเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับอินเตอร์คันนี้นะครับ ก็ลูกค้านะครับได้โอนมัดจำนะครับ โดยที่ไม่ได้มาดูเครื่องที่ร้านเลยนะครับ เราก็เอามาส่งนะครับ ทุกคันนะครับ เช็คพร้อมใช้งานนะครับ มีการทดสอบระบบ ก่อนออกจากร้านทุกคันนะครับ ใครที่มองหาเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับ อย่าลืมนะครับ เครื่องอัดฟางจากร้านลุงหงานะครับ มีตั้งแต่ยี่ห้อ New Holland อินเตอร์และแมสซี่นะครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ ทางทีมช่างเวลาจัดส่งนะครับ ก็จะมีการแนะนำนะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นแก่ลูกค้านะครับ ว่าต้องดูแลอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะก็มาจัดส่งหลายคนนะครับ มีช่างอ้วน มีช่างเดียว แล้วก็ช่างดิวนะครับ แล้วก็มีลุงหงามานะครับ วันนี้แล้วก็ ช่างปอนะครับ เป็นช่างใหญ่ของร้านเลยนะครับ เมื่อรับชมคลิปวิดีโอแล้วอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องให้เรานะครับท่านจะได้ไม่พลาด ข่าวสารจากทางร้านเรานะครับ ว่ามีการลงเครื่องใหม่ หรือว่ามีการเก็บงานรุ่นไหนบ้างนะครับ ที่ร้านนะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมเครื่องนะครับ ที่ร้านได้เลยนะครับ ตอนนี้มีหลายคันให้เลือกนะครับ ก็เข้ามาศึกษาก่อนซื้อจริงได้เลยนะครับ มาดูการเก็บงานของทางร้านเราครับ ว่าเราเก็บงานยังไงนะครับ กว่าจะได้แต่ละคันนะครับ ค่อนข้างใช้เวลานะครับ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ขนาดก้อนฟางนะครับ ของเครื่องอัดฟางจากทางร้านนะครับ เป็นก้อนใหญ่นะครับ ก้อนใหญ่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ